สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทางทีมงานบ่าวอีสาน แชนแนล สิได้นำพาพี่น้องมาพบกับระบบเสียงของหมอลำคณะดอกจานบันเทิงศิลป์ หรือว่าระบบเสียงซาวด์สะเดิดนะครับ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางยาอายเฟซบุ๊กพญายักษ์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบเสียงของคณะดอกจานบันเทิงศิลป์ เอามาให้ทางกับผมบ่าวอีสาน แชนแนล ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับผม ครับ ก็สำหรับคณะดอกจานบันเทิงศิลป์ ก็ถือว่าเป็นคณะหนึ่งที่ถือว่าได้รับความนิยมมากพอสมควรเนาะพี่น้อง สำหรับพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮา หรือว่าภาคอีสานนั่นแหละพี่น้อง สำหรับคิวงานเพิ่นก็ถือว่ามีคิวงานกันหนาแน่นกันพอสมควร สำหรับคณะดอกจานบันเทิงศิลป์นะครับ ก็ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 559 หมู่ 10 บ้านกุดโงง ตำบลโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับเบอร์โทรที่ติดต่องานเพิ่นก็เบอร์ 087 254 7999 อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรติดต่อเพิ่นนะครับ พี่น้องมีการมีงานก็สามารถโทรติดต่อได้ เอาก็มาเข้าเรื่องระบบเครื่องเสียงของทีมงานดอกจานบันเทิงศิลป์ หรือดอกจานซาวด์สะเดิดนั่นละพี่น้อง สำหรับตู้ลำโพงซับเบสที่ทางทีมงานดอกจานบันเทิงศิลป์เพิ่นใช้ก็เป็นตู้เทอร์โบแฟดเด้อพี่น้อง ของค่ายวอเทคนะครับ ขนาด 21 นิ้ว ส่วนราคานั้นบ่ต่ำกว่าใบละ 30,000 ถึง 40,000 บาทอย่างแน่นอน สำหรับตู้ลำโพงเพิ่นก็ใส่ข้างละ 15 ตู้ รวมแล้วก็ข้างละ 30 ดอก รวมทั้งสองข้างเพิ่นก็ใส่ 30 ตู้ 60 ดอก ป๊าดโต เสียงมันสิบ่ดังไปบักสามอำเภอสี่อำเภอพุ้นบ่พี่น้อง สำหรับตู้เสียงกลางนะครับ ก็เป็นของอเมเจอร์ซาวด์ เพิ่นก็ใส่ข้างละ 12 ใบ รวมทั้งสองข้างก็ 24 ใบ โอ้ น้ำเสียงนี่ก็ใสแจ๋วกันเลยพี่น้อง ดังชัดเจนกันทีเดียว ส่วน Power Amp ของเพิ่นก็ใส่ยี่ห้อทาบนะครับ รุ่นเมกา 9002 โปร สำหรับราคาก็อยู่ที่แท่นละ 47,000 บาท ถือว่าราคานี่ก็สูงกันเลยทีเดียวละพี่น้อง สำหรับมิกเซอร์ เพิ่นก็ใส่ยี่ห้อไมดาส รุ่น M32 ไลท์ สำหรับราคานี่ โอ้ ส่ำรถเก๋งคันหนึ่งพุ้นละพี่น้อง 298,000 บาท สำหรับราคานี่ก็ถือว่าหูอื้อกันเลยทีเดียวสำหรับพี่น้อง เครื่องเสียงบ้านๆ เครื่องเสียงรากหญ้าเฮา สำหรับระบบเสียงของคณะดอกจานบันเทิงศิลป์ก็ถือว่าเป็นระบบเสียงที่ถือว่าให้น้ำเสียงที่ดัง แน่น ดังแห้ง ดังใส ดังไกล นี่คือคำนิยามของระบบเสียงคณะดอกจานบันเทิงศิลป์เศร้าเสดิร์ดละพี่น้อง สำหรับน้ำเสียง ของคณะดอกจานบันเทิงศิลป์สีเป็นจังไดนั่น พี่น้องก็คอยติดตามเบิงว่าเพิ่นไปทำการแสดงไสพี่น้องก็ไปให้กำลังใจไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันแล้วกันพี่น้อง เพื่อที่ได้ รับชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีที่มีความตื่นเต้นยิ่งใหญ่อลังการน้ำเสียงเศร้าก็ถือว่าสะเดิดกันเลยทีเดียวล่ะพี่น้อง